โร่สวัสดีครับยังไงเอ่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชว์โชว์โชว์ วันนี้ได้มาเยี่ยมเด็กๆนะคะ มีทาโร่ มีอิคคิวซัง มีน้อง enjoy และน้องอะไรเอ่ย น้องสโนไวท์ นี่คือ นี่คือน้อง enjoy นี่ทาโร่ ทาโร่หวัดดีไงอะทาโร่ลืมแล้วเหรอ ทาโร่
ทำไมที่มาคราวนี้มันเห็นแก
อิคคิวซัง อิคคิวซัง
คน คนยิ่ง เราก็ไม่รู้หรอกความจริงเป็นยังไง ไม่โชว์ตัวเลยสโน
ไม่น้องชโนไม่โชว์ตัวล่ะ enjoy อิคคิวซัง อิคคิวซังมองกล้องไง อิคคิวซัง อิคคิวซัง จะไปเล่นโคลนอีกไหมวันเนี้ย ไปเล่นโคลนกับพี่ทาโร่ไหม อิคคิวซัง อิคคิวซัง น้องอิคคิวซัง อาจูจุ๊บ จูจุ๊บ
มีลูกค้ามาอีกแล้ว
อาจูจุ๊บ จูจุ๊บ จูจุ๊บ โอ้ไม่ยอมสวัสดีเลยทาโร่วันนี้ไม่สวัสดีเลย